สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบเช่นเคยนะครับผมนี่นะฮะวันนี้เรามาต่อกับ EP 2นะฮะกับเจ้ามีโอคันนี้นะครับผม กับหลังจากการจอดนานมานะครับผมที่ผมถ่ายไปดู EP 1นะครับ อันนี้ผมก็จะพามาดู EP 2นะจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับอันนี้ ก็คือ ที่ไปทำก็คือแบบ หลังจากจอดนะครับผมแล้วก็ เอาไปทำให้มันวิ่งได้นะครับนี่นะครับก็คือสภาพก็ยังเหมือน EP 1นะครับผมแต่ก็มี ก็คือเอาไปทำให้รถมันขับได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าการที่จอดไว้นานแล้วสิ่งที่ เราต้องทำมีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบิลนะครับ โอเคนะครับอย่างแรกนะครับผมหม้อแบตเตอรี่นะครับผมนี่นะครับ580 บาทนะครับแล้วก็ ยางนอกนะครับผมเส้น เมื่อก่อนนี่ต้องบอกก่อนนะครับผม เป็นยาง200นะครับผมอันนี้ใส่225นะครับผมนี่นะครับก็คือมันจะแบบ มันจะติดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับ เหลือนิดเดียวครับ นี่นะฮะ รายการนะครับ มียางหน้าเนี่ยยางหลังนะครับผมยางในยางนอกนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองนะครับผมแล้วก็ล้างคาบิวนะครับคือ ถ่ายน้ำมันนะครับผมแล้วก็ค่าแรงนะทั้งหมด 1,770 บาทนะครับผมอันนี้ยังไม่รวมนะครับยังไม่รวมค่าต่อภาษีนะครับผม เนี่ย ก็คือค่าต่อภาษีมันขาดเกินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้สิ่งที่เปลี่ยนนะครับผมอันนี้คือหม้อแบตนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็นี่ครับยางแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองนะครับผมนี่นะอันนี้คือเป็นความรู้นะครับผมก็ถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า อันนี้สำหรับรถที่เครื่องไม่พังนะครับ เดี๋ยวตัดเครื่องให้ดูนะครับ ก็คือระบบอะไรก็ยังปกตินะครับ เดี๋ยว ต้องกำข้างนี้นะครับ โอ้โหมีสะเทือนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววิ่งถอยหลังนะครับ เพราะว่าล้อมติดปืนนะครับ นี่นะคือขั้นแรกทำก็คือรถมันยังสภาพเดิมนะครับก็คือจากที่ EP ที่1นะและเราทำให้มันวิ่งได้ก็คือเมื่อกี้ 1,770 นะครับ ก็ตามที่ให้ดูบิลนะก็คือมียางในยางนอกนะครับผมหน้าหลังแล้วก็ หม้อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองล้างคาบิวแล้วก็ค่าแรงเท่าที่เห็นนะครับผมนี่คือขั้นแรกนะแต่คือเครื่องไม่ได้พังนะครับผมแล้วก็อีกต่อไปนะคือมันจอดนานทะเบียนครับผมเนี่ยพวกทะเบียนนะครับนี่ขาดนี่ผมไม่ทำมานะครับ แต่ว่ารถนี่มันอยู่ ต่างจังหวัดนะครับก็เลยต้องแจ้งโอนย้ายนะครับนี่นะครับ ตามนี้นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูเป็นการกรณีศึกษาแล้วกันนะครับผมและนี่ก็คือ จากที่เราไป ที่เราไม่ต่อนะฮะ นี่ฮะทะเบียนระงับนะครับผมนี่ฮะดูปี58 59นะครับ200นะครับ58 59ไม่รู้ค่าอะไรนะฮะดูภาษีนะครับผมที่เราต้องจ่ายย้อนหลังนะฮะ นี่นะครับแล้วก็อีก3วันนะครับผมถึงจะไปได้ทะเบียนนะครับเพราะว่า อันนี้เอาไปแจ้งไว้ก่อนวันนี้นะครับผมนี่นะครับสำหรับรถที่ใครที่จอดนานๆแล้วก็จะทำให้ถูกกฎหมายแล้วก็วิ่งได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับกรณีศึกษาแล้วกันครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู ต่อไปก็ ว่าจะทำอะไรแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่เท่านี้นะครับผมก็คือหนึ่งก็คือทำให้รถมันวิ่งได้นะครับผมแต่ว่านี่ก็คือทะเบียนนี้ยังไม่เสร็จนะครับอาจจะต้องมีเสียเพิ่มนะครับเพราะมันต้องเปลี่ยนป้ายนะครับ ก็ตามนี้ฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมคลิป ตอนทำกันนะครับผมโอเคครับ